Look at this dude.
โอเคพอก่อน ความเท่มีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ข่าวดีนะครับคลิปนี้ถูกสปอนเซอร์โดยเกม The Finals ใช่แล้วนะครับเกม The Final เป็นเกม FPS Free to Play นะครับจากผู้สร้างเดียวกันกับเกม Battlefield นะครับซึ่งหมายความว่าคุณสามารถทำลายสิ่งของต่างๆได้ รวมถึงบ้าน เกมนี้เลยเป็นเกมคุณภาพอีกเกมหนึ่งจาก Nexon นะครับแนวเกมจะเหมือนกับเกมที่ว่าคุณมาอยู่ในเกมโชว์นะครับมาแข่งกันเพื่อที่จะมาชิงเงินรางวัลจากสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะมี 2 โหมดด้วยกันนะครับนั่นคือ Quick Cash กับ Bank It นะครับ Quick Cash จะเป็นคล้ายๆ Capture Point นะไป Capture ขโมยเงินแล้วเอาไปส่ง แล้วก็รอป้องกันเงินนั้นจนกว่าจะส่งนะครับส่วน Bank It จะเป็นแนวยิงกันสู้กันแล้วก็ขโมยเงินหลายๆอย่างรวมๆกัน แต้มจะไม่ได้จากการแค่ยึดและส่งอย่างเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเกมนี้เป็นเกม Free to Play นะครับเล่นได้บนแพลตฟอร์ม Steam Xbox Series X หรือว่า S และ PS5 นะครับ PS5 สำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนนะครับอย่างพวกคุณนะครับคุณก็สามารถไปหาเพื่อนเล่นได้ในที่กลุ่ม Community Discord ของคนไทยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับหรือตามนี้เลย ถ้าใครก็ตามที่อยากลองเล่นเกม The Final กับคอมสเปคที่แสนจะเร็วแรงนะครับก็สามารถไปลองได้ที่ AS Esports Studio ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับคุณสามารถพาเพื่อนคุณไปก็ได้ หรือคุณจะไปคนเดียวก็ได้นะครับใครอยู่แถวละแวกนั้นก็ไปแวะกันได้นะครับโอเคแล้วผมจะรีบอธิบายเกี่ยวกับระบบของเกมและตัวละครให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเกมนี้มีตัวทั้งหมดอยู่ 3 รูปแบบก็คือใหญ่กลางเล็กนะครับตัวใหญ่เลือดเยอะวิ่งช้าตัวเล็กเลือดน้อยวิ่งเร็วนะครับโดยแต่ละตัวจะมีอาวุธและ gadget ประจำตัวไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวจะมี skill ทั้งหมด 3 รูปแบบตัวเล็กเน้นไปทำ movement เช่น grappling hook dash หรือล่องหน ส่วนตัวกลางจะเน้นไปทาง support เช่น heal ตั้งป้อม หรือว่ามองทะลุกำแพงนะครับส่วนตัวใหญ่จะเน้นไปทางการด้านทำลายล้างหรือป้องกันซะมากกว่าเช่นพุ่งชนนะครับถ้าใช้งานอากาศก็จะเป็นทุ่มนะครับมีตั้งโล่แล้วก็ยิงกาวกำแพงนะครับไว้ป้องกัน อ๋อใช่แล้วเกมนี้คุณก็สามารถหยิบสิ่งของบางประเภทมาโยนได้นะครับชิ่งสีแดงไว้ทำลายกำแพงสีเขียวเป็นพิษสีส้มเป็นไฟสีชมพูเป็นกำแพงสีเทาเป็น smoke แล้วก็สามารถโยนสิ่งของอื่นๆได้เช่นเก้าอี้หรือโต๊ะถ้าอยากนะเห็นกล่องที่ลอยอยู่ไหมครับคุณสามารถยิงแล้วมันก็จะมีของพวกนี้ drop มาได้ขึ้นอยู่กับสัญลักษณ์ของมันนะโอเคก็หมดกันไปแค่นี้นะก็ขอบคุณทาง The Final ที่มาสปอนคลิปนี้นะครับแล้วพวกนายก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับที่หลายๆแพลตฟอร์มหรือลิงก์ใต้ล่าง description นะครับ ไปดูผมเล่นกับพวกพี่ๆดีกว่า ผมมีค้อนในด่านที่มีแต่ตึกแย่แล้ว
อืม
นักทุบ
<laughs> ผมเอาค้อนในด่านที่มีแต่ตึกผมจะทุบแต่ตึกอย่างเดียวแล้วโอ้ย
ไม่เป็นไรทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้ย
ดมเข้าไป โอ้ยพี่เจมส์
<laughs>
<laughs> สดชื่น
แล้วทำไมกู
จะโดนทำเหี้ยเลย
ประเด็นคือกูฮิวไม่ได้ด้วยนะกราดยิงเลยแล้วก็หน
<laughs>
อืมี
เยี่ยมเพื่อน
ไม่ใช่กูแล้วคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไร
ขึ้นไป
มันมาหามึงตัวนึงแล้วอยู่ข้างล่างมึงเล็ก แถวมึงเลย
ไปละ
มึงจะไปยิงโซ่อีก
ไอ้โม
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นผมทั้งนั้นนะ
ทำไมจะเห็น
ทำไมวะ
ไม่
ชนวืดคือ
ชนโดนดิแต่ว่ามันไม่ตาย
เราเอาจริงแล้วเราเอาจริงแล้ว
เฮ้ยนี่ไงตังอยู่ข้างหน้าเลยไม่ต้องไปไหนเลย
ได้เลย
ตัง
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยมีคนด้วยไม่ได้มีแค่ตังค์
เอ้ย
ชน
ตายเปล่า
ตาย <laughs> ละลายไปเลย
เอาดิเอามาเอา
เฮ้ยบนหัวบนหัว
อืม
เบเกตวิ่งไล่ทุบ
คิดว่าของแค่นี้จะกันได้
เฮ้ยมีคนหลอยเงินมีคนหลอยเงิน
เฮ้ยตัง
อ๋อไหนวะ
ยังไม่เอาไป
โอ้ยเฮียโคตรมั่วเลย
โอ้มันตาม
โอ้โหแล้วไอ้ที่ skill dash แม่งทำไม่ทำ damage แม่งไม่ได้เหรอ
พวกปัญญาอ่อนกูชนะเอา
อืม <laughs> ตังไม่ได้ส่งสักบาท
แพ้
เอาโน
<laughs>
0 บาท
สู่มาจากทีมกันทุกคนเลย
โอเคพี่เอาตังค์ขึ้นมาละ โอ้ my god ข้างบนนั่น
ใช่มันสามตัวมันเยอะมากเลยพี่ตรงนั้น เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
โอ้โว้โว้โว้
ไปไหนจ๊ะกูเหลือเลือด4
ไม่เป็นไรรอ
โอ้
มึงอยู่
รีเจน
ไม่ไหวปะ
ไหนเอาเหลือแค่กู
โอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้
<laughs> พี่เจมส์เกิดเก็บหมดเมื่อกี้
โง่ เราไปรอกับไปรอ
มันยังไม่เอามันยังไม่เอา
โอ้โน
โอเค
นิดเดียวเอง
เสร็จผมละ
ไปเลยไปเกต โดนทิ้ง
โอ้โหขโมย
และ
เป็นของผม
เงิน
นี่แหละ
แล้ว
โอ้โหแต่ตรงนี้โคตรโลกเลยวะ
แล้วก็แปะ C4 เอาไว้ด้วย
เฮ้ยเราคว รเอาแบบ C4 ไว้เยอะนะ
มันจะขึ้นมาวีวอลแล้วแต่มันตายไปตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูช่วยไปเกตอยู่
มาอีกตัวหนึ่งโอเค
เล็กลงมาก่อนก็ได้นะ
อืม ได้แต่เฮ้ยมันวีวอลเหรอ
วีวอ
วีวอ
ตายตายตายโอ้โหแต่มันเอาไปก่อน
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว วีวอต่อเลย
จะไปไหนฮะ เรายึด
ของผมนะฮะวีวอเนี่ย
ปาระเบิดไฟไปแล้ว
ว้า
หลบหาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบรอมันมาเลยรอมันมาช่างมัน
<laughs> พี่ปาใจผม
รอมันวีวอก่อนน่ะกูปาระเบิดยัด
วอวี เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงมันแฮกมันแฮกแล้วมันแฮก
Thermal ป่ะ thermal ป่ะ thermal vision
เกต เหี้ยอะไรฮะไอเตี้ยเหี้ยอะไรเตี้ย
เงย มันยังมีวอ
เฮ้ยมันวี
เฮ้ยเฮ้ยมัน
อีกแล้ว
วอ
reload เร็วเพื่อน
RPG
มึงวื้ออะไรแล้ว
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยกูไม่ทัน
ปืนแรงจัดเลยปืนนี้
ไม่น่าทัน
โอ้ my god
มันเอาไปแล้ว
โอโน
no
เอาไปตอนท้ายด้วย
no งั้น ปวดใจ
มันเอาไปตอนท้าย เคลียร์ตัวบังหน้ามันดิ
ได้
นั่นแหละนั่นแหละเอาโล่ตัวบัง
<laughs> ตายแล้วใช่ปะ
ได้แล้ว
ตาย
ออก
เอาตัว
โอ้ยใครระเบิดกูล่วงลงมาวะเนี่ย
โอ้ยไปแก๊ส
คือกูออกมาข้างนอกเลย
ออกไปก่อนออกไปก่อน มีตัวเนียนอยู่ใกล้กล่องอยู่ตัวหนึ่ง
อะไรวะมันมีอะไรยิงแล้วสตันกูด้วยไม่รู้
<laughs> ยิงยัดหัวมาเลยผม
ปืนสตันปืนสตัน โอ้เล็กคุ้มกันไว้
เป็นเล็กมันวิวอยอีกแล้ว
เฮ้ยเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้ว
โอ้โห โอเคเราได้ใช่ไหมโอเคโอเค อุ้ยแม่งเยอะเหลือเกิน
โอ้ยโดนระเบิดจะตาย
ไปเบเกต
เฮ้ยเสียงมีคนวิ่ง
ไม่เป็นไรผมไปละ
มันอยู่ข้างบนหัวกูปาแฟดไปละ
โอเค
ผมไปละ
เสียงมันอยู่ขวามือเราเนี่ยวะ กุ๊บกับกุ๊บกับ
ผมไปแล้ว
ไปเลย
ผมไปแล้ว <laughs> ผมไปยาว <laughs> วิ่งยาว ไม่เป็นไรให้มันใส่ไปมันจะกลายเป็นของเราอยู่ดี
มึงจะเอาปืนพกมาสู้กูเนี่ยนะ ผิดละโว้ย
<laughs>
เอาแล้วมัน
มาปล่อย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 ผมยึดได้
เอาไปแล้วนี่
โอเคโอเค ถ้าเรามี
เป็นของผมแล้วมันปล่อย
โง
มันยึดคืนยึดคืนเริ่มเลยนิดเดียว
่
เริ่มเลยนิดเดียวอยู่ตรงกล่องสองตัว
เข้าไหนวะ
วิ่งมาชน
นั่นแหละ ฆ่ามัน
กูชุบได้กูชุบได้
<laughs> โอเค
ปลอดภัยปลอดภัยของเราปลอดภัย
หลบก่อนไหม
มา
ระเบิดอะไรอ่ะ
อันนี้ระเบิดสโมกโยนทิ้งไป
อื
ตายไปแล้วเข้าหัวไปแล้ว sniper
ม วือวือ
วีวอ
กูรอมา
ผมก็รอผมก็รอ
เฮ้ยมี
ไอ้โดน เนียนหนอเนียนหนอเนียนหนอ
เฮ้ยมันมี
มันวือวือกูปาไฟ
มันวือวือเนี่ยวือวืออยู่เนี่ย
ตาย
เอาตายเลยอ่ะ
ยิงทะลุเข้าไปเลย
<laughs>
<laughs>
เรามีโซน่าใช้โซน่าบ่อยๆ
กูมีทุกอย่างกูมีทุกอย่างอ่ะ
นี่ ระเบิดไฟเราก็มี คุยยังใส่ต่อ
ข้างหน้าเมื่อกี้
อุ้ยกูโดนเหี้ยไม่รู้โคตรแรงเลยวือวือแล้ววือวือแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยมันจะตายแล้วเรื่องนิดเดียวพี่เล็ก
โอ้โนหัวตายโอ้โหอยู่มันโถมมาพร้อมกัน
โอ้ โน ไม่
มันเอาไปแล้ว
โนใครก็ได้ที่
มันต้องสู้กัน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 
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่สีส้มอ่ะ สีชมพูเอาไปก่อนดิ
สีม่วงมันไม่บุกอ่ะ
เฮ้ยมันโยนระเบิดมันโยนระเบิด
ไม่ทันละไม่ทันละมันได้แล้ว
โอโน
วีรอด สีม่วงมันไม่ยอมมันไม่กล้าเข้าสีม่วง
เฮ้ย ไอ้โง่เอ้ย
โนสิ่งที่
เราแพ้แล้ว
ไอ้โง
เราทำม่า
ไอ้ โอ้ยชนมัน
โอ้ยเหี้ย
ชนมันแต่มันไม่ตาย
ยิงใครไม่รู้ล่วงมาแล้ว
เฮ้ยพวกเราได้หลายหมื่นเลย
น้อยผมก็มีเหมือนกัน3,000
ไอ้บอกแล้วตอนนี้เราจะชนะ
เกือบหมื่นแล้ว ได้เลย
เฮ้ยนี่บ้าน
ไปต่อ ข้างบนก็มีนะระวัง
ตายไปหนึ่ง เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน อุ้ยในบ้านมีอีก พี่เบิ้ม
เชี่ยไม่ตายเฮ้ยมัน
ในบ้านแม่งไอ้เบิ้มสองตัวสามตัว
ไอ้เหี้ยมันมีโล่อย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เป็นโล่วางมันแพ้ระเบิดไอ้โล่นั่นแหละ <laughs> เข้าไม่ได้เล็ก
ไอ้เหี้ยรู้เล็กเกิน จูดเข้าเลย
เกตช่วยด้วย ไหน
อย่างนั้นแหละ มีป่ะไปแล้วเหรอ
โอ้
โอ้โน
มันมีตัวหนึ่งมีตังเป็นหมื่นเลยตัวม่วงอะมันกำลังจะไป
BreakGate
นู่นนู่นนู่นเด็ก
ที่จุด
โอ้โหเนี่ยตอนมันแดดมันยิงไม่ได้ ควรปรับนะ
กูยิงได้หมดอะ
<laughs> เฮ้ยอีก5,000นี่มา
ไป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 
เบิกมาเจ็บ
B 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 B
แล้ว
ไป ไป
B B B
บีเบิร์นก
มีคนอยู่ตูดเรา
ขึ้นไงวะ
อย่างนี้
คน หายได้ยินแต่เสียงตีนว่ะ
โอ้มีคนอยู่ข้างหน้าผม เดี๋ยว
อุ้ยเอาพี่จีข้างหลัง
โอ้ ยโดนกับระเบิด
โอ้โหมีวินวอล์กมาฟันอีก
เกินไป
โหตัวเล็กเลือด150
ใช่
แต่มันรู้สึกเหมือนมันยิงไม่ค่อยตาย
ไปเลยน้อง นั่นแหละนั่นแหละ อุ้ย
อิ่มเลย 7,000
แฮ่ โอเค ดูเหมือนเยอะนะไอ้แค่อีกทีมนึงถือไว้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เลย
เออดิโอ้โห
เออนั่นไอตัว 18,000
โอ้โห โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วดีด็อก
อุ้ย 18,000
มาไม่ทันหรอกมันต้องไปที่อื่น
สวย
โอ้โหฟันทีเดียว
โอ้ยมันขโมยส้มไอ้ไม่เป็นไรส้มมันก็ส่งไม่ได้เหมือนกันเวลาหมด้
โอ ย
โอ้ยมีเ
มันไป
มัน
ก้า
ต้องไป A
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่นี่
มันต้องไป A มันต้องไป A มันต้องไปส่ง A มันเป็นตัวเล็ก่
นี mark ไว้อยู่ mark ไว้อยู่เห็นปะ
มันไปตัวเล็กมันไปตัวเล็กมันไป A นะ
ใช่เออมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไป A แล้วไป A แล้วไป A แล้ว
เฮ้ยเรามีสลิงขึ้นเอพอดีเลย
ไป A แล้ว
มันเร็วมากอะ
อู้หูเฮ้ยนี่22,000เห็นแล้ว
ไหน mark
ผมเปิดกำแพงแล้วผมเปิดเพดานแล้ว
น่ะ นี่ไงนี่ 22,000อีไม่ตาย
ไปไหนฮะมึงจะไปไหน กูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้วอยู่ตรงกูมันโดดลงไปข้างล่างและ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันขึ้นมาแล้วอยู่ตรงบีอยู่ตรงบีบีบี
บีเบิร์ดนก
เออใช่เป็นดึงสลิงขึ้นมาแล้วไปเกตยิงมัน เออปัก
ของ
เออ
ปัก
ผม
หมดหมดหมด
ปัก ปัก
เฮ้ยมีตัวตามหลังพวกมึงไป
ไม่แคร์จะส่ง
เห็นแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้วโว้
<laughs> ไม่แคร์จะส่ง
ย
เฮ้ยยิงมันได้1,000เนี่ย
ได้พอด
พั
ี
นหนึ่งฝากนี้
ได้แล้วฝากเลยฝากเลย
โอ้ยอิ่มเลยเมื่อกี้
เอามาเอามาเอามา
มาแล้ว
ปาระเบิดกินเนี่ย
เดี๋ยวยิงเข้าไม่ได้
ปักปัก
1,000 บาท เฮ้ยใครยิงกู
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ไปเอาตังค์มาให้เพิ่มมาตังค์มาให้เพิ่ม
กู ฝากกูฝาก
ผมก็ฝากผมก็ฝาก <laughs> ว่าอิ่มเลยเมื่อกี้24,000
เจอแผนดักปล้นเข้าไป
บอกแล้วตอนนี้ชนะชัวร์
มากำลังฝากอยู่มาหันหน้ามามองผมว่าสไนจ่อหน้ามันยิง
โชคดีที่ยิงนัดเดียวตาย
<laughs>